สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันในหน่วยนมดีมีประโยชน์ค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของนม นมแบ่งออกเป็น2ประเภท คือนมที่ได้จากสัตว์ และนมที่ได้จากพืช ประเภทแรก นมที่ได้จากสัตว์ เรามาดูกันเลยค่ะ ภาพแรกเลย นมวัวได้จากแม่วัว นมแพะได้จากแม่แพะ ทั้งนมวัวและนมแพะเป็นนมที่ได้จากสัตว์ค่ะ ต่อมาเรามาดูนมที่ได้จากพืชกันค่ะ ภาพแรก นมถั่วเหลืองได้จากถั่วเหลืองค่ะ ภาพต่อมาน้ำนมข้าวได้จากข้าวค่ะ นมข้าวโพดได้จากข้าวโพด นมอัลมอนด์ได้จากอัลมอนด์ค่ะ จะเห็นได้ว่านมถั่วเหลือง น้ำนมข้าว นมข้าวโพด และนมอัลมอนด์ เป็นนมที่ได้จากพืชค่ะ